สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์บาดาลนะครับ โจนินนาถสินชัยกับรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณครับอ่าเห็นข้างหลังผมนี่ สวนยางครับสวนยาง แปลว่าผมอยู่ภาคใต้อ่าไม่ใช่ครับ อยากจะบอกว่าผมจะพาแฟนคลับรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณนะครับ มาดูโครงการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ครับ ที่ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ที่เนี่ยบอกเลยว่า ชุ่มชื้นมากๆ ชุ่มฉ่ำเขียวขจีเต็มไปหมดเลย แต่อะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปพบกับกูรูผู้รู้นะครับ ผู้ที่มีความชำนาญการในการพัฒนานะครับ พัฒนาอะไรไม่ใช่แค่พัฒนาพื้นที่นะครับ แต่พัฒนา skill ของเกษตรกรด้วยครับ ตามผมมาเลยครับ โตไวๆลูกโตไวๆโตไวๆ
ทำอะไรอยู่ครับ
รดน้ำต้นไม้ครับผม
อุ้ยเขาไม่ทำกันแล้ว มันเป็นวิธีโบราณไปแล้วครับ
ฮะอ้าวพี่กฤษดาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยนะครับพี่กฤษดาครับจากสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสี่
เขตสี่ขอนแก่นครับ
เขตสี่ขอนแก่นซึ่ง เดี๋ยวก่อนเขตสี่ขอนแก่นนี่ผมอยู่จังหวัดเลยนะ
ใช่ครับอ่าเขตสี่ขอนแก่นเราโดยภารกิจเรารับผิดชอบอยู่ที่ห้าจังหวัดครับ
ตกใจนึกว่ามาผิดที่ <laughs> เราอยู่ตำบล
อ่า
น้ำสวย
ถูกครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ครับ
แล้วกลับมาเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนผมมาช่วยรดน้ำต้นไม้มันมันเป็นยังไงพี่แปลกยังไงอ่ะ
อ๋อ คือเดี๋ยวนี้กลุ่มเกษตรกรอ่าตำบลน้ำสวยเขาใช้เป็นระบบน้ำหยดแล้วระบบสปริงเกอร์กันหมดแล้วครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาขุดเจาะน้ำบาดาลให้ สร้างแท้งอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ยังมาสอนวิธีการใช้น้ำให้ด้วย
ถูกครับ
ระบบน้ำหยดอะไรอย่างนี้ก็คือทางนี้จะเป็นคนจัดการให้
อ่าเรามาแนะนำครับ ชาวบ้านจะเป็นคนดำเนินการเองทั้งหมด
ครับ ก็คือตอนนี้เกษตรกรที่นี่ก็ใช้ระบบน้ำหยด แล้วบางพื้นที่ก็เป็นสปริงเกิล
ครับ
ถูกไหมครับก็ควบคุม หลายหลายกี่กิโลตารางเมตรครับเนี่ย
อ่าพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับ ก็จะมีครัวเรือนที่เข้าร่วมคือ เก้าสิบเก้า ครัวเรือน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ครับ ที่อยู่ในโครงการของเรา
พื้นที่ตรงนี้เป็นของของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
อ่าของเกษตรกรที่มอบพื้นที่ให้เราเข้ามาดำเนินการครับ
แปลว่าเขาก็เห็นประโยชน์ของส่วนรวม
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับก็เลยคิดว่าตรงนี้ถ้าถ้าเป็นแหล่งน้ำบาดาลแล้วก็เป็นพื้นที่ในการจัดกระจายน้ำจัดเก็บแล้วก็กระจายน้ำตรงนี้ก็เหมาะ
ครับ
อุ้ยอย่างเงี้ยพี่กฤษดาพาผมไป พบเขาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปครับ
บุคคลใจบุญอย่างนี้เนาะ
ครับ
อ่าไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กาวองสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะนี่ก็คือเจ้าของที่เจ้าของที่ดินถูกไหมครับพี่กาวองส่วนพี่ก็คือ
นายกอบต
นายกอบต
น้ำสวยครับ
พี่จรูน
ครับผม
พาณิชย์
ครับผม
ถูกไหมครับขออนุญาตถามเจ้าของพื้นที่ก่อนดีกว่านะครับว่าพื้นที่แต่เดิมของตำบลน้ำสวยเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงมีความขาดแคลน้น้ำไหมครับ
โอ หน้าแล้งเนี่ยก็แล้งไม่สามารถที่จะปลูกพืชผักอะไรได้เลยหน้าฝนก็ฝนเยอะ
ไม่มีความพอดี
ไม่มีความพอดี
พื้นที่ของเราเนี่ยก็คือไม่มีความสมดุลว่าอย่างนั้นถูกไหมครับ
ครับผม ครับ
แล้วพอมี น้ำบาดาลแบบนี้มีแท้ง จัดเก็บน้ำนะครับแล้วก็มีระบบการกระจายน้ำดีขึ้นไหมครับ
โอ้ดีขึ้นทำให้พี่น้องประชาชนในเขตตำบลน้ำสวยเนี่ยโอ้โห
ครับ
happy มากๆเลยครับ
happy มากเลยนะครับ
ครับ
อยากจะให้ท่านนายกนะครับฝาก อะไรถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหน่อยครับ
โอ้ยถ้าส่งเสริมอย่างนี้ไปทั้งทุกจังหวัดพี่น้องประชาชนก็จะอยู่ดีมีสุขร่ำรวย ต่อไปขึ้นไปอีกครับผม
ขึ้นไปอีก อ๋อเนี่ยแหละครับจากท่านนายกอบตน้ำสวย
น้ำสวย
นะครับท่านจรูนพาณิชย์นะครับขอบคุณท่านมากครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
คราวนี้ ผมขออนุญาตถามคนที่บริจาคที่ดินพี่กาวองทำไมพี่ถึงคิดว่า อยากจะบริจาคที่ดินให้กับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ทางกรมน้ำบาดาลท่านเสนอให้มา
ครับ
จะมาเอาโครงการใหญ่ๆมาสร้างให้
ครับ
แต่ทีนี้หาที่ไม่ได้ถ้าไป
ฮะ
ถ้าหาไม่ได้ ก็ต้องกรมทรัพย์ก็ต้องไปลงที่อื่น เออดังนั้นผมก็เลยมีแนวคิดว่าเออก็อย่างนั้นก็สร้างเป็นที่ดินของเราก็ยกให้ทาง
อืม
ทางหลวงทางกรมน้ำบาดาลให้ชาวบ้านได้มีน้ำใช้
ครับ
เออแล้วก็ทำการเกษตรทำอะไรก็จะสะดวกสบายขึ้น
แต่เราเห็นว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราสามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มากกว่า
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็เลยอยากให้คนไทยทุกคนนะครับเห็นประโยชน์ของส่วนรวมแบบนี้เนาะ
ครับ
นะครับต้องขอขอบคุณพี่กาวองมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับสมกับชื่อรายการจริงๆนะครับน้ำบาดาลเพื่อคุณครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ
ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับ
ขอบคุณกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลครับ
และของผมนะครับก็เป็นตัวแทนสำหรับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับมิสเตอร์บาดาลนะครับจริงๆต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือแก้ปัญหาตรงจุดเกษตรกรชาวบ้านทุกคนนะครับมีน้ำใช้แล้วก็ใช้น้ำอย่างประหยัดใช้น้ำอย่างฉลาดวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ